ครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับ โปรแกรมง่ายๆนะครับ ในการเริ่มต้น ที่จะศึกษาภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ ในการเขียนโปรแกรมก็คือ Microsoft Windows Logo นี่นะครับ ตัวนี้ เข้าโปรแกรมนะครับ โอเค ภาษาโลโก้นี่เป็นภาษาง่ายๆนะครับ ที่ ใช้ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ เป็นส่วนมากก็คือเข้าใจได้ง่ายนะครับ ในการสั่งการก็คือง่ายกว่าพวกภาษา C พวก ภาษา Visual Basic พวกนี้ครับ ก็ ตัวนี้ก็แถบหน้าต่างนะครับ แถบหน้าต่างก็จะเหมือนโปรแกรมทั่วๆไป ที่ต่างจากนั้นก็คือมี Commander นะครับ Commander ตรงนี้ Commander คืออะไร Commander ก็คือ ช่องนะครับ กล่องที่ เราจะป้อนคำสั่งไปให้ ทำความรู้จัก อันนี้คือเต่านะครับ เต่าของเรา เต่าโลโก้ เต่าทำอะไรได้บ้าง เยอะแยะครับ แต่ที่ จะแนะนำวันนี้คือเต่ามันสามารถวาดรูปได้นะครับ สมมติเราพิมพ์ไปว่า forward 100 ปั๊บ เต่ามันก็จะเดินหน้าไป100หน่วยนะครับ100หน่วย นอกจากเดินหน้าได้แล้วมันทำได้อะไรได้อีกนะครับ ก็คือมันสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ ก็คือ พิมพ์คำสั่งคำว่า right เป็นมุม90องศานะครับ นี่เต่าก็จะหันหัวไป90องศานะครับ ตามที่เราสั่งการ คำว่า forward เนี่ย มันยาวเกินไปครับ ก็คือโปรแกรมเนี่ย ก็ มีคำสั่งย่อให้นะครับ ก็คือ fd นะครับ คือเอาอักษรตัวหน้ามา ผสมกับอักษรตัวท้ายนะครับ fd สมมติ 200 เต่ามันก็จะเดินหน้าไป200หน่วย นะครับ ใช้ง่ายครับโปรแกรมนี้ ถ้า สมมติเราจะล้างหน้าจอนะครับ และให้เต่ากลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ ก็จะใช้คำสั่งว่า clear screen นะครับ ยาวนิดหนึ่งนะครับ หรือ ถ้าต้องการย่อๆนะครับ ต้องการย่อๆก็คือกดคำว่า cs นะครับ คราวนี้มันทำอะไรได้บ้าง ก็ไม่ค่อยได้แตะโปรแกรมนี้มานานนะครับ ก็เท่าที่จำได้ก็จะ ทำให้ดูสักอย่างหนึ่งก็คือ จะเป็นการสร้าง รูปหลายเหลี่ยมนะครับ โดย ใช้ ตัวแปร มาสั่งนะครับ คือเราไม่ต้องมากดเดินหน้าถอยหลัง เองนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเองก็คือมันจะมีชุดคำสั่งตัวนี้ก็จะเป็น ชุดคำสั่งนะครับ ที่เราจะเขียน เราก็ใส่ตัวแปรไปก่อนเลย เลือกให้เป็นตัวแปรเป็น size และ style นะครับ size ก็คือ ขนาดนะครับ ความยาวด้าน ก็คือเป็นตัวแปรความยาวด้าน ส่วน size เนี่ยจะเป็นจำนวน เหลี่ยมนะครับ สมมติเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ไซส์เท่ากับ4นะครับ การ ทำนี่ก็คือมี ง่ายๆก็คือ เราจะต้องให้เต่าเดินหน้า ไป แล้วก็ให้เต่าเลี้ยว เป็นมุม ที่เราคำนวณไว้แล้ว และให้เต่าทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ รูปเหลี่ยมนั้น สมมติสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ต้องทำซ้ำไป4ครั้งนะครับ เราก็จะมีคำสั่งก็คือ repeat เราอยากได้ให้มันเป็นตัวแปรนะครับ ก็คือจับตัวแปรมาเลย size เปิดวงเล็บ คราวนี้เราก็ พิมพ์คำสั่งเลยครับ ก็คือ forward forward เท่าไหร่ มีตัวแปรใส่ เลยครับ forward size จากนั้น ให้เต่าเลี้ยว เลี้ยวเป็นมุมเท่าไหร่ นี่นะครับ จะเป็นสูตรก็คือ ให้เอา 360 นะครับ หารด้วย จำนวนด้าน นะครับ สมมติ 360 หารด้วย 4 ก็คือ 90 นะครับ ก็จะเป็น มุมที่เต่าใช้ในการเลี้ยวนะครับ ก็คือ 90 องศา เสร็จแล้วปิดวงเล็บ นะครับ ต่อจากนั้นก็ save and exit เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น Polygon เราอยากได้ความยาว 100 หน่วย นะครับ สมมติอยากได้สี่เหลี่ยม enter ไปปุ๊บ จะเป็นสี่เหลี่ยมให้เลยนะครับ ก็คือ เต่าทำงานรวดเร็วมากนะครับ ก็คือมันตรงไป เลี้ยว ตรงไปเลี้ยว ตรงไปเลี้ยว ตรงไปเลี้ยวนะครับ สมมติเราอยากได้ห้าเหลี่ยม polygon 105นี่เป็นห้าเหลี่ยมให้แล้วนะครับ polygon ถ้าอยากได้แปดเหลี่ยม 200 หน่วย 8นะครับ นี่ เบอร์เริ่มเทิมนะครับ ใหญ่เลย สามเหลี่ยมได้ไหมได้นะครับ polygon เอาสัก50นะครับสามเหลี่ยม นี่ก็จะเป็นเล็กๆตรงนี้ นะครับ ก็เป็นชุดคำสั่งง่ายๆนะครับเท่าที่ผม พอจะจำได้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ